สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ฮายอาภาพรดีใจถูกลอตเตอรี่วิ่งรอบบ้าน สำหรับฮายอาภาพรนครสวรรค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคและเธอก็มักจะมีโชคอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าเลขธูปที่เธอออกมาโชว์ให้แฟนคลับได้ดูกันนั้นจะไม่ออกแต่งวดนี้ฮายก็ดวงเฮงอีกแล้วโดยล่าสุดหลังจากการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลฮายอาภาพรก็ได้โพสต์คลิปวิ่งดีใจไปทั่วบ้าน ทำเอาเจ้าตัวกรี๊ดเลยเพราะว่าถูกลอตเตอรี่เลขศูนย์ศูนย์กับแคปชั่นว่าสุดๆไปเลยศูนย์ศูนย์กรี๊ดซึ่งนอกจากจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจแล้วก็ยังเห็นอีกว่าฮายอาภาพรซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะมากและก็กำลังให้ทีมงานช่วยกันตรวจไม่แน่ใจว่างวดนี้อาจจะถูกรางวัลอื่นๆอีกแน่นอนดีใจกับคุณฮายด้วยนะคะถูกอีกแล้วค่ะซึ่งเธอถูกเป็นประจำเลยล่ะค่ะ